สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยควันหลงศึกแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับว่าหงแดงฟอร์มดีขนาดไหนแมนยูฟอร์มเละขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเราก็เห็นกันอยู่ครับกับสกอร์ที่ขึ้นมา0-3นะครับว่าทีมไหนเล่นดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมวันนี้เราก็มาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งดีกว่าครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเกมเมื่อคืนนี้แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเมื่อคืนนี้ด้วยครับนั่นก็คือกาลอส กาเซเมโลครับแกรี่เนวิลครับกูรูจากฝั่งสกายสปอร์ตนะครับเขาก็ได้ออกมาชี้ว่าตอนนี้เนี่ยกาเซเมโลเนี่ยสูญเสียความมั่นใจครับซึ่งอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มองว่าการที่กาเซเมโลเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของเกมที่ทีมแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพลาดเสียบอลทำให้ทีมเสียประตูครับแต่เป็นเพราะว่าเรื่องความมั่นใจครับอันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยกาเซเมโลเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตามนะครับมักเล่นบอลแบบ เกร็งๆนะครับแล้วก็จ่ายบอลเสียอยู่เรื่อยเลยนะครับผมซึ่งมิดฟิลด์ชาวบราซิลเนี่ยถูกมองว่าเสียบอลในพื้นที่อันตรายบ่อยครั้งครับและทำให้ทีมเสียประตูจนโดนวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาครับซึ่งทางแกรี่มองว่าการโดนเปลี่ยนตัวออกไม่ใช่เพราะพลาดครับแต่เป็นเพราะว่าความมั่นใจที่หายไปนะครับถ้าเอาตรงนะครับใครที่ดูแมนยูเล่นทุกนัดนะมันไม่ใช่แค่เฉพาะเกมที่แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลนะที่กาเซเมโลพลาดก่อนหน้านั้นเองครับก็ทำพลาดหลายๆจังหวะทำพลาดหลายๆครั้งพลาดบ่อยจนแบบโอ้โหเห็นเป็นเรื่องชินตาไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งแกรี่เนวิลก็ได้กล่าวทิ้งท้ายครับว่าผมกล้าพูดได้เลยครับถึงแม้ว่ากาเซเมโลเนี่ยจะเคยคว้าแชมป์มามากมายกับเรอัลมาดริดจะเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมามากมายขนาดไหนแต่ตอนนี้ครับตัวเขาน่ะสูญเสียความมั่นใจไปแล้วครับเพราะฉะนั้นครับก็ต้องทำให้เขานั้นมีกำลังใจกลับคืนมาให้ได้ครับผมมันก็ง่ายๆแค่นั้นครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับฟอร์มช่วงนี้ของคาร์ลอส กาเซเมโลนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้